แผนกกิจการพลเรือนกองบัญชาการโรงเรียนการบิน ขอนำเสนอประมวลภาพกิจกรรมหน่วยในห้วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังนี้ ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน สิบเก้า รูป เนื่องในโอกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบหก พรรษา ณ วิหารพระพุทธศรีนภาภิธรรม ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีกล่าวคำปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ลานหน้าอาคารกองบัญชาการโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบินให้การต้อนรับคณะผู้บริหารบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน สาขากำแพงแสน พบปะสนทนาเพื่อดำเนินโครงการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงณโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานการประชุมข้าราชการโรงเรียนการบิน และโรงพยาบาลจันทรุเบกษากรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อรับทราบแนวทางในการปฏิบัติงาน อันจะนำไปสู่การพัฒนาหน่วย ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีปิดหลักสูตรครูการบิน เพื่อฝึกศิษย์การบิน รุ่นที่ สามสิบห้า ณ ลานจอดอากาศยาน กองฝึกการบินโรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาส ห้า ธันวามหาราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยคุณระวีลักษณ์ พลิกานนท์ ประธานชมรมแม่บ้านฐานอากาศกำแพงแสน พร้อมด้วยข้าราชการและครอบครัวเข้าร่วมในพิธี ณ ลานหน้าอาคารกองบัญชาการโรงเรียนการบิน นาวากาศโทสราวุธเชียงว่อง รองหัวหน้ากองบริการโรงเรียนการบิน เป็นผู้แทนผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบหก พรรษา ณ ลานพิธีพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตร ครูการบินเพื่อฝึกศิษย์การบินรุ่นที่ สามสิบหก ณ ห้องประชุมกองฝึกการบินโรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจันทรุเบกษากรมแพทย์ทหารอากาศ ให้การต้อนรับผู้บัญชาการทหารอากาศและคณะ ในโอกาสเดินทางตรวจเยี่ยมสถานีรายงานกาญจนบุรี ณ ลานจอดอากาศยานกองฝึกการบินโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานจัดการแข่งขันกอล์ฟ เจ็ดสิบสอง ปีโรงเรียนการบิน เพื่อหารายได้สนับสนุนการจัดงานครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงเรียนการบิน และสนับสนุนการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีบวงสรวงและพิธีสงฆ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนการบินครบรอบปีที่ เจ็ดสิบสอง ณ วิหารพระพุทธศรีนภาภิธรรม โรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินปลูกต้นแคนา ในพิธีปลูกต้นไม้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนการบิน โดยพลอากาศเอกอาคม กาญจนหิรัญ อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศให้เกียรติเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วย ณ บริเวณสนามหญ้า หน้าแผนกปกครอง กองฝึกการบินโรงเรียนการบิน
เสนาธิการโรงเรียนการบินให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาชัญญา รัตนอุบล ประธานสาขาวิชาการศึกษานอกระบบโรงเรียน ในโอกาสนำคณะอาจารย์นิสิตคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญามหาบัณฑิตจำนวน ยี่สิบ คน เยี่ยมชมกิจการโรงเรียนการบิน ณ ห้องประชุมกองฝึกการบินโรงเรียนการบินรองผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมผู้ทำการในอากาศ รุ่นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบ คน ระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ แผนกฝึกการยังชีพ กองการศึกษาโรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เป็นประธานการตรวจสอบการฝึกภาคที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ให้แก่ทหารกองประจำการ รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลัดที่สอง ณ สนามฝึกกองพันทหารอากาศโยธินโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เป็นประธานพิธีเปิดอบรมการพัฒนาเครือข่าย ผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนโรงเรียนการบิน เพื่อพัฒนาบุคลากรนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยจัดอบรมจำนวน ห้า รุ่น ณ ศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนโรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เป็นประธานพิธีปิดการฝึกภาคปฏิบัติของนักศึกษาหลักสูตร เทคโนโลยีการบิน วิชาการจัดการจราจรทางอากาศชั้นปีที่สี่ จำนวน สิบสี่ คน ที่เข้ารับการฝึกปฏิบัติงาน ที่แผนกสนับสนุนการบินกองฝึกการบินโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เป็นประธานโครงการบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาส ห้า ธันวามหาราช และครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงเรียนการบิน ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศให้แก่นายทหารสัญญาบัตร โรงเรียนการบินที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศสูงขึ้น จำนวน สิบเจ็ด คน ณ ห้องประชุมกองบัญชาการโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เป็นประธานเปิดกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดพื้นที่บ้านพักอาศัย และบริเวณตลาดรวม ภายในโรงเรียนการบินเนื่องในโอกาส ครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เป็นประธานพิธีปิดการฝึกอบรมผู้ทำการในอากาศ รุ่นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ณ แผนกฝึกการยังชีพ กองการศึกษาโรงเรียนการบิน นิรภัยโรงเรียนการบินจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้แก่กำลังพลของโรงเรียนการบิน รวมทั้งครอบครัว ณ หอประชุมโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน นำข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการโรงเรียนการบิน พร้อมทั้งหน่วยงานในพื้นที่ อวยพรและรับพรปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล จากผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน ณ ห้องโถงกองบัญชาการโรงเรียนการบิน
แผนกกิจการพลเรือนกองบัญชาการโรงเรียนการบิน ขอจบการนำเสนอประมวลภาพกิจกรรมหน่วยในห้วงเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ